เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมาดูดิ ตอนนี้ผมมีพัสดุมาบ้านครับดูดิมีของมาว่ะ อันนี้คือเป็นของจากเกมนะเกมที่เราเล่นเนี่ยนี่ แล้วมันส่งมาครับอันนี้คือผมว่าน่าจะได้กันหลายคนอยู่นะคนที่มันทำช่องเนี่ย ไปเดี๋ยวมาดูกันครับว่าของข้างในนี่คือมันจะมีอะไรเนี่ย ดูดิ กล่องนี่คือใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็มาเปิดกัน อันนี้ผมเปิดลำบากอยู่นะแล้วก็เปิดแค่มือเดียวเนี่ย แล้วก็ถือกล้องด้วยนี่มาแล้วโอ้โห อันนี้เปิดกล่องมามันก็มีเป็นถุงผ้า แล้วก็มีโลโก้เกมว่ะ นี่แต่ว่ากล่องมันใหญ่อยู่นะเฮ้ย อันนี้คือแบบมีถุงหิ้วให้ด้วยนะ เอาว่ะอันนี้ผมว่าเราไปซื้อของเซเว่นได้เลย ไปกับถุงนี้นี่ มา ดูว่าข้างในนี่คือจะมีอะไร อันนี้เราก็โยนทิ้งเลย นี่ ข้างในก็เป็นกล่องนะ มาดูกันครับ นี่โหย กล่องมันนี่คือสวยอยู่ว่ะ อันนี้ถุงผ้าถุงผ้าก็ถุงทั่วไปครับ ไม่มีอะไรเลยใช่ปะข้างในเนี่ย โอเค นี่แต่ก็สวยอยู่ครับดูดิมันก็เป็นโลโก้เกมอ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูว่า ข้างในนี่คือมันมีของอะไรบ้าง ดูดิมีพวกไอ้นี่ออกมาด้วยว่ะ มันเป็นสายอะไรเนี่ย กล่องก็ประมาณนี้ครับมันก็ใหญ่อยู่นะดูดิ นี่ นี่ โอ้โห ข้างในนี่คือมันมีของอยู่3อย่างนะ มาดูกันครับว่า ใน3ชิ้นที่มันส่งมาเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างดูดิ อันนี้คือประมาณนี้ อันนี้คือมันใหญ่หน่อย เดี๋ยวมาดูครับ อันนี้เกมมันส่งอะไรบ้างเนี่ยผมส่งข้อมูลให้มันไปนี่คือเกือบ2เดือนเลยแล้วก็เพิ่งได้มาแต่ของนี่คือมีแค่นี้มันคืออะไรกัน เราก็มาดูกันครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวคาปิบาร่าป่ะดูนี่เนี่ยดูดิ ก็ ข้างหลังก็เหมือนกับว่า มันจะทำให้เราแบบไปติดตู้เย็นได้อะไรอย่างงี้ มาแต่ไม่มีอะไรเลยครับข้างในก็มีแค่3อย่างนี้แหละเราก็มาดูอันนี้กันครับอันนี้คือใหญ่สุดละ มาดูกันว่ามันคืออะไรเฮ้ย อันนี้คือมาเป็นสายเลย โอ้โหแล้วก็มีโลโก้เกม อันนี้ผมว่ามันเหมือนกับเป็นสายสะพายปืนเลยว่ะ แต่ว่า น่าจะเป็นแบบพวกสะพายปืนพวกบีบีกันอะไรเงี้ยเนี่ยพวก Airsoft ดูดิ นี่ประมาณนี้ มันก็เป็นเกมยิงปืนครับมันก็เลยทำสายนี้มา น่าจะเป็นสายสะพายปืนนะมา อันนี้คือของชิ้นแรกครับ ประมาณนี้ แต่ก็คงไม่ได้ใช้หรอกนะแล้วเก็บไว้ไป มาดูของชิ้นที่2นี่ ดูกันครับว่าอันนี้มันคืออะไรเฮ้ย ข้างในนี่คือเห็นเป็นใสๆมันคืออะไรกัน เฮ้ยโอ้โหดูดิ อันนี้มันคือเป็นพรสวรรค์ว่ะดูดิ พรสวรรค์ที่เราใช้ในเกมเนี่ยนี่มันมาแบบเป็นพวงกุญแจเลย นี่มีสายห้อยด้วยนะแต่มันก็มาในกล่องแบบนี้ครับ ดูดิ เอาไว้ตั้งโชว์แต่ว่า เราก็สามารถไปถอดแล้วก็ไปทำเป็นพวงกุญแจได้เนี่ย แต่ก็เก็บไว้แบบนี้เลยครับดูดิ นี่และนี่คือของที่มันส่งมา มีคาปิบาร่าเป็นตุ๊กตาตัวเล็ก ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นสายสะพายปืนนะครับ นี่ แล้วก็มีโลโก้เกมด้วย มา แล้วของทั้งหมดที่มันส่งมานี่คือมีแค่นี้เลยครับผมนึกว่า จะส่งอะไรมาตอนแรกนี่คือผมนึกว่าจะเป็นแบบพวกหมวกอะไรก็พวกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แบบเป็นของเกมแต่ว่า ของที่มานี่คือตามนี้เลย นี่แถมยังได้ถุงผ้าด้วยนะ เอาวะ โอเค นี่เลยครับ เรามาดูกันอีกรอบ อันนี้ก็เป็นพรสวรรค์นะ อะไร ว่ะเกมมันบอกว่า พรสวรรค์นี่แหละทำให้เกมรวยมันก็เลยส่งไอ้นี่มา อันนี้ก็เป็นสายสะพายปืน ประมาณนี้ครับทั้งหมดของที่เราได้มานะ นี่มันก็มี3อย่างนี่แหละตอนแรกผมก็นึกว่าอะไรมา แล้วก็เก็บไป นี่มาดูกล่องมันนะกล่องมันก็สวยครับเป็นกล่องสีดำ โอเคครับวันนี้ผมก็มาสั้นๆครับแล้วก็มา inbox กล่องที่ทีมงานเกมส่งมาเนี่ย แล้วก็ได้อันนี้เลย ไป แล้วก็เจอกันใหม่ครับวันนี้ก็มาสั้นๆวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละ